ทุกคนค่ะ ตอนนี้ยัง
อ่ะเป็นไงบ้างคะพี่ใหม่วันนี้เปิดตัว realme
ได้ค่ะก็ เป็น Realme นะคะ 10 Pro Series ค่ะ ก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ Realme เลยนะคะ รูปแบบก็จะสวยงามนะคะ หรูหรา แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆ ก็ถูกพัฒนาขึ้นเยอะมากๆเลย ก็ เป็นอะไรที่ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันในเรื่องของทั้งตัว Realme ด้วย แล้วก็ราคาที่ จับต้องได้ง่ายด้วยค่ะ ก็ขอฝาก Realme รุ่นนี้ไว้ด้วยนะคะ Realme 10 Pro ค่ะ ฝากด้วยค่ะ
เห็นว่ามีไปถ่ายตัวโฆษณาอะไรต่างๆมาแล้วด้วยเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศตอนถ่ายทำ
ดีมากเลยค่ะ ก็เราเหมือน เปิดตัวโฆษณาเนาะ ที่แรกที่นี่เลยค่ะ ก็วันนั้นก็ไปถ่ายกันก็สนุกสนานค่ะ ก็ใหม่เองอะทำงานกับ Realme มานานแล้วค่ะ หลายปีแล้ว ก็จะแบบทุกๆครั้งที่เห็นเวลาพี่ๆยื่น product ใหม่มาให้เรา เราก็จะรู้สึกว่ามันสวยทุกครั้งเลยอะตื่นเต้นทุกครั้ง ซึ่งตัวนี้เองใหม่ก็เห็นตั้งแต่หน้าเซตอะเราก็รู้สึกตื่นเต้นตั้งแต่ตอนนั้นแล้วค่ะ ก็วันนี้ดีใจที่ทุกคนได้เห็นกันหวังว่าจะชอบกันทุกคนค่ะ
ด้วยความที่เราเป็นพรีเซนเตอร์มาแบบนานหลายรุ่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ฮะ
เชิญชวนยังไงดีให้แฟนๆแบบเอ้ยต้องซื้อนะอะไรอย่างเงี้ย
มามะ ก็ฝาก traditional แบบปกติทุกครั้งอะครั้งนี้ก็ขอแบบ มาละ
เออ
ซื้อหน่อยอย่างเงี้ยเหรอคะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็ขอฝากด้วยอะไรกันนะคะมา คือดาวิก็พูดตลอดแหล้วว่ามันดีจริงๆ แต่ว่าอยากให้ทุกคนไปลองดูว่าชอบไหม ถ้าชอบถูกใจก็ไปต่อ
เหมือนเพลงไหม
ชอบปะเนี่ย
เอ้ย
ขายของอะจริงๆวันนี้ก็ขายมือถือขายเพลงตัวเองไป มันไปด้วยกันได้ค่ะ
เออ
ก็ฝากด้วยนะคะ Realme ค่ะ
วันนี้ร้องเพลงครั้งแรกโชว์แบบกับแฟน
ตื่นเต้นมากครั้งแรกและไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแล้วมันจะต้องดีขึ้นไปอีกทุกคน
ๆอ่า
คือใหม่อ่ะแค่เมื่อกี้ค่ะที่ร้องอ่ะดีใจตรงที่ มีคนแบบ ช่วยแบบส่ง ช่วยร้องต่อช่วยอะไรเงี้ยมันก็แบบโอ๊ยดีจังเลยนี่คือสิ่งที่แบบ รอคอยมานานหมายถึงว่าการทำเพลงเนี่ยแหละคือสิ่งที่ตอบโจทย์เราอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะว่าแบบช่วงโควิดต่างๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่มีโอกาสได้แบบไปร้องเพลงโชว์อะไรอย่างเงี้ยเปล่า
ใช่ใช่ด้วยค่ะ คือไม่มีอีเวนท์ที่ตัวเองต้องแบบร้องเพลงมาประมาณ 5-6 ปีแล้วค่ะทุกคนอะไรเงี้ยค่ะ ใช่แล้วด้วยส่วนตัวแล้วเราเป็นนักแสดงด้วยไง เราไม่ได้เป็นนักร้องแบบมืออาชีพ ดังนั้น การที่เรามาทำอะไรเงี้ยแล้วเพลงเราแบบคนรู้จักอ่ะมันยิ่งแบบตื่นเต้นดีใจอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวเพลงสองมาฝากด้วยนะคะ
แต่เพลงนี้กระแสตอบรับดีมากๆ challenge ก็เยอะมาก
ดีใจหวังว่าทุกเพลงอยากให้เป็นอย่างนี้ แต่ว่าเข้าใจว่าแบบต้องตั้งใจมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพลงหน้า ฝากด้วยแล้วกันนะคะ ต้นปีหน้าเจอกันค่ะ
ๆแสดงว่าแอบแบบไปซุ่มทำมาแล้ว
ทำเรียบร้อยทำมาประมาณ2 เดือนแล้วค่ะ
อุ้ย
ใช่อัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไป ถ่ายค่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ใช่
มัน spoil ได้ไหมมัน spoil ได้ไหม
ได้ค่ะแต่เป็นเพลงช้านะคะเพลงช้าก็อาจจะไม่ได้มี
อ่า
moment แบบชอบฉันก็อาจจะไม่ได้มี moment เนี้ยแต่ว่าก็จะ เป็นเพลงที่ เหมือนเป็นเพลงที่แสดง หรือทำให้ทุกคนเห็นอีกมุมหนึ่งของใหม่ที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เฮ้ยตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปถ่าย
จะได้ฟังเมื่อไหร่คะ
เร็วๆนี้เลยค่ะต้นปี
ต้นปี
ต้นปีต้นปี
มกราเลยปะ
กำลังคุยอยู่ไม่มกราก็กุมภา
ไอ
ดูหน่อยว่าเดือนความรักดีไหม
แสดงว่า เอ้ยเดือนแห่งความรักแสดงว่าต้องแบบ ความรักแล้วไหมอ่ะ
กลัวคนมีความรักเขา จะไม่ฟังเพลงเราหรือเปล่า <laughs> แต่เดี๋ยวลองดูค่ะตามดาวิเดดาวิบอก
อ่ะพูดถึงผลงานเพลงแล้วผลงานการแสดงบ้าง
มีค่ะก็ตอนนี้ถ่ายละครอยู่เรื่องนึงค่ะแล้วก็มีซีรีส์ที่ถ่ายเสร็จไปแล้วค่ะก็ ปีหน้าได้ดูกันแน่นอนค่ะกับ Netflix ค่ะเฮ้ยตื่นเต้นมากเลยอันเนี้ย แอบไปดูมานิดนึงแล้วด้วยอ่ะ
พูดได้ไหมพูดได้ไหมพูดได้ไหม
อ๋อเขาไม่ให้พูดเลยเลยค่ะ <laughs> เขาไม่ให้หนูพูดเลยเลยค่ะเขาใช่ค่ะค่อนข้างเป็นความลับมากๆค่ะ
แสดงว่ายังเป็นความลับอยู่ อ่า
เซอร์ไพรส์ด้วยเซอร์ไพรส์หลายอย่างเลยอ่ะ
ทั้งตัวบททั้งตัวอะไรอย่างงี้ด้วย
ทุกอย่างเลยค่ะ
อุ้ย
จะเซอร์ไพรส์มากๆถ้าไม่ได้ on
เอา
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเห็นปะเซอร์ไพรส์ปะล้อเล่นล้อเล่น on ต้นปีอะไรเงี้ยค่ะแต่อาจจะแบบมีการขยับนิดๆหน่อยๆเวลาอาจจะไม่ fix มากค่ะ
สุดท้ายเลยให้พี่ใหม่ฝากทุกอย่างเลยผลงานร้องเพลงการแสดง
ได้
ถึงเรียวมีด้วย
ได้ค่ะก็เอาจริงๆแล้วใหม่ก็ขอฝาก realme ดีกว่าค่ะเพราะมางานวันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนได้สัมผัส realme รุ่นใหม่นะคะ 10 Pro ตัวนี้ดีมากๆขอฝาก realme ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ